สวัสดีค่ะ มาทำผัดผักบุ้งใส่หมูกับ SP พรพร Family ค่ะ มาดูนะคะ มีอะไรบ้างที่ต้องใช้ จะมีหมูค่ะ นี่คือเป็นหมูเนื้อแดงนะคะ แล้วก็ผักบุ้ง ก้านกับใบก็จะแยกไว้ แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกจินดานะคะ เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเรามาลงมือผัดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ รอน้ำมันร้อนแล้วก็เอากระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเจียวเจียวกระเทียมให้พอมีกลิ่นหอม แล้วก็เอาหมูใส่ลงไป ก็ผัดหมูกับกระเทียมให้หมูสุกพอสุกพอเซ็ตตัวค่ะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ผัดให้หมูกับเครื่องปรุงเข้ากันเล็กน้อย แล้วก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อให้หมูสุกได้ง่ายขึ้น แล้วก็มาชิมรสกันนิดนึงค่ะ ชิมดูว่ารสชาติพอดีหรือยัง ก็เต้าเจี้ยวก็เค็มไปนิดนึงครับ เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็เอาก้านผักบุ้งลงไปก่อนนะคะ ผัดให้ก้านผักบุ้งเกือบสุก แล้วก็เอาพริกใส่ลงไปค่ะเสร็จแล้วก็เอาใบเอายอดผักบุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ นี้ก็ผัดต่อเพื่อให้ใบผักบุ้งก้านแล้วก็หมู เครื่องปรุง ทุกอย่างก็สุกเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดผักบุ้งใส่หมู ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ